ตัว walker ที่พับได้ ปกติเนี่ยเขาก็จะ มีระบบที่ทำให้ขาเนี่ยมันพับได้ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ล็อกเนี่ย มันก็จะโยกเยก มันก็จะอันตรายเวลาเดินเนาะ เพราะฉะนั้น เอ่อหลายยี่ห้อมีวิธีล็อกหลายแบบ แต่ตัวเนี้ยวิธีล็อกอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับปกติ ปกติมันจะเป็นตัวล็อกที่เอาไว้เสียบได้ ถ้ามาดูใกล้ๆ ก็ได้เห็นว่า ตัวตัวเหล็กตัวเนี้ยมันมีรูกว้างกับรูเล็ก เพราะฉะนั้นเราต้องเอา pin ตัวนี้มาใส่ตัวนี้มันถึงจะล็อกล็อกอยู่ที่เดียว ก็กดลงไป เสร็จแล้วอันนี้ยังไม่ล็อก ก็ต้องขยับซ้ายขยับขวาให้มันขึ้น พอมันล็อกเสร็จ มันก็จะไม่ มันก็จะไม่โยกเยกได้เยอะเท่าเมื่อกี้ ก็จะมีความปลอดภัย ความสูงขาสี่ข้างไม่เท่ากัน เห็นไหม เนี่ย เราก็ต้องมาดูขาไหนไม่ได้ล็อกไหม อ่ะ ตัวล็อกฝั่งนี้ไปไหนอ่ะ อ่ะใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้ล็อก มันก็ยกเยก เวลาวางแล้วมันก็ไม่เรียบเนี่ย มันต้อง มันต้องวางแล้วมันเรียบเงี้ย เมื่อกี้มันดักแดกดักแดก สรุปคุณแม่ปรับ walker เสร็จกลับบ้านได้เลย